สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตะลุยห้องแพลตินัมนะครับ ก็มีคนเรียกร้องมาว่า โอ้ อยากเห็นผมเล่นเกมเศรษฐีบ้างนะครับ ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าตะลุยห้องแพลตินัมก็จี้ใหม่เราก็ยังไม่ได้นะ วันเดียวเราได้แท็กซี่มาละ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะ เออ รู้แล้ว เออ เป็นแท็กซี่ออกกู้เงินนะครับ หมวกบินทีม 20ป้ายแดงเบิ้ล26โข่งคริสตัลหนีคุกนะ เพราะว่าถ้าเราใช้โข่งเอสเราจะไม่มีออกคุก เราจะเล่นลำบากก็เลยยอมใช้โข่งคริสตัล คุกออกไม่ต่างกันมากมากหรอกนะครับ ก็ไปเล่นดีกว่า คงไม่หาจี้ใหม่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้อะมันก็ไม่ได้ก็ไม่เอาละ มันหายาก คือ A บวกอะไรไม่ได้สักชิ้นเลยก็เลยปล่อยมันไป ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นก็แล้วกันนะ ไม่อยากสุ่มเลยค่ะ GA หนึ่งชิ้นแต่ว่าคงไม่ได้หรอกเพราะเราคงแบบ GM มันคงล็อกว่า ID นี้มันจะไม่ได้ G นี้นะเว้ยเออประมาณเนี้ยคงปล่อยมันไป บางคนอาจจะแบบเอาแท็กซี่ออกใส่บินด่วนก็โอเคก็เวอร์อยู่ แท็กซี่นี่เอาไว้แบบกัน ไม่ใช่เอาไว้แบบคือเราได้บินแบบเราเสียเปรียบคือเขาใกล้จะจบแล้วเราก็สามารถแบบไปวัดได้ว่าจะจบหรือไม่จบประมาณนี้นะ แท็กซี่มันออกมันจะแบบสุดยอด มันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะ ใครใช้บินด่วนก็แล้วแต่ชอบนะผมว่าแท็กซี่ดีกว่านะ คือคนที่ไม่ใช่แหละ แนะนำว่าใครไม่มีแท็กซี่เอสใช้บินด่วนดีกว่านะ เพราะว่า แท็กซี่คิดตันเนี่ยมันไม่ค่อยชัวร์แท็กซี่เอสมัน60%มันก็จะดูชัวร์กว่าตั้ง8%นะ โอ้จะมาฮีโร่ว่ะ คือถ้าเล่นเอได้ถูกบุกนี่เรา โอ้โห เจอ Bank Kazama ครับที่จังหวะนี้ เจอ Bank Kazama TV กดขอบคุณเขาหน่อย เจอ Bank Kazama TV นะครับ จังหวะนี้ กดขอบ โอ้โห Bank Kazama TV นะครับ Bank Kazama TV นะมาดู โอ้โหทำไมละทอยแบบนี้นะครับ Bank Kazama TV นะเขายังไม่ขายดีก็โอ้ได้บินด้วยจังหวะนี้ Bank Kazama TV จะว่าไงครับ นี่คือจี้ของเขานะครับ คือจะบอกว่า Bank Kazama ครับธงไม่ออก โอ้โหเหมือนรู้ธงไม่ออกสมหน้ามัน Bank Kazama TV นะครับ Bank Kazama นะ โอ้แท็กซี่ตายว่ะ ธงมันไม่ออกโคตรห่าเลย Bank Kazama นะครับโอ้ ไม่มีแปลนนะ เป็น10ก็แล้วกันนะ เราต้องมาเอาเมืองเขาละนะ นี่ไม่เตรียมกันไว้เนี่ย เจอเฉยเลย โอ้ผมว่าตอนนี้ โอ้ฉลาดอ่ะไม่ซื้อด้วย Bank Kazama TV เจอคนดังว่ะเจอคนดัง แท็กซี่ออกด้วย โอ้ทำไมส้นตีนแบบนี้ลูกเอเรียวลูก โอ้ย20ไอออฟบินทีม20ก็ไม่ออก ใจเย็นใจเย็น Bank Kazama ถ้าเขาทำแบบนี้เราสบายมากเขาจะเก็บอะไรเราคงเก็บเขาก่อน เพราะว่า มี black card ตั้ง3ครั้งอะ10ไปลูกแบงค์10ไปลูก เออโชว์เขาหน่อย มา ไงดีวะเราตัดเมืองเขาก่อนดีป่ะ เอาเมืองเขาก่อนดีกว่า แท็กซี่ออกอีกแล้วว่ะ ยาวไปลูก โอ้ได้7จังหวะนี้ ถ้าเราเอาข้างหน้าเราโดนเขาตัดแน่ๆเพราะเลยไม่เอาดีกว่า เอาข้างหน้าเราโดนเขาตัดแน่ๆแล้วต้องเหยียบแบบที่เขาซื้อ คือตอนเนี้ย Bank Kazama แค่ไม่มีเมืองไงนะตอนเนี้ย ไม่ให้เราก็ต้องเจอแบบนี้แหละ คือบอกเลยเขาไม่มีแปลนนี่เขาเล่นยากนะ บอกเลยว่าเขาเล่นโคตรยากเขาน่าสงสารมากธงเขาไม่ออกด้วย แต่ทอย3ได้ทอยได้ยังไงเนี่ย ถ้าธงไม่ออกอีกก็น่าสงสารเกินไปเนาะ ซื้อ ไม่ซื้อว่ะ ทำไมเขาไปเอาตรงนู้นวะ เฮ้ยไม่ขังไม่ขังเอาเว้ยไม่ขังเว้ย เบิ้ลซีลูกเบิ้ลซี โอ้โหได้6เต็มตีนจังหวะนี้ บินไปลูกบินบิน ไม่บินวะ แบกการ์ดเราหมดแล้วด้วย เริ่มเล่นยากละ เตรียมตัวสั่นได้เลย เอาอีกแล้ว Bank Kazama เออล่วงหน่อยเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย เอาไงดีวะเนี่ย เปลี่ยนแผน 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 มา 7มาลูก โอ้ทำไมลูกออก9ลูก เดี๋ยว Bank Kazama กันได้หรอกไม่เอา ไม่เอานะครับไม่เอานะขอเถอะเพชรเรานายมีเพชรเยอะแล้วเรารู้ไม่เอา กดขอบคุณเลยเขาจะให้เราไม่เอา หมีว่าเอาหมีป่ะโอ้โหเอาแม่เหล็ก จะฆ่าเราให้ได้ใช่ไหมจังหวะนี้ต้องสั่นอีกแล้วแหละ เออล่วงอีเอาสิ เอาสิเอาสิ Bank Kazama เอาสิ เอาสิ Bank Kazama ไม่ให้เราดีๆใช่ไหม Bank Kazama ลุ้นขี้แตกแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่ากล่องบินเขาเพิ่มเปอร์เซ็นต์หลายรอบแล้วเหมือนกันนะ ถ้าเมื่อกี้ขังเราออกที่เราตายนะแต่ดีนะขังเขาไม่ออก ฉีกนางฟ้า70มีน่าจะมีอยู่แหละ อยู่ที่หมวก7เออมาหน่อยดิลูกพ่อ โค้ง อู้โค้งตายอีกแล้ว ใครก็ได้ไปชุบชีวิตโค้งมาให้เราที อย่าซองนะ เข้าใจมากเขา10อะ ต้อง3ช่องอะไม่งั้น3ช่องก็ไม่ถึงบ้าถึงอยู่ต้อง3ช่อง โอ้โหทำไมมันอวยจังวะได้3ช่องอีก ต้องยอมตกแลนด์มาร์คหรอก เฮ้ยกดสั่นไม่กดสั่นไม่ได้วะ เราต้องสู้ครับ มาขนาดนี้เรานี่แล้วเราต้องสู้ครับ เพื่อเกียรติของลูกเสือครับไม่ใช่แล้วต้องสู้ครับ เพื่อเกียรติที่เรามีเพราะเรายังเอาเกาะได้อยู่ครับ ต้องบินว่ะจังหวะนี้ ไม่บินว่ะจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์น้ำพอกอะไร เรามีกู้เงินนะเว้ยเราฆ่ายากนะเว้ย เขาจะไปกันแล้วอะ เราต้องบินก่อนแหละไม่รู้ทำอะไรต้องบินก่อน เขากันได้ว่ะอะไรวะ ไม่มีออกคุกนะ คือตอนนี้เรามีแผนสำรองอยู่เรามีแผนสำรอง เบิร์นได้ดีนี่ เออ บินดีกว่า โอเคได้5ยังดียังดีอยู่ยังดีอยู่ อยู่ตรงที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อน คือเราต้องเอาลายล่างว่ะ ไม่งั้นเราลำบากเลย แต่ผมว่านะเอเรียลที่ถูกปลุกมันต้องบินอีกสักครั้งหนึ่งอะนะ มันไม่น่าจะไม่บินเลยหรอก เพราะว่ามันตกหลายรอบแล้วเหมือนกัน เราต้องเบิ้ล2ว่ะ เต็มตีเบิ้ล6ยิงลายบนเราก็จะได้นะที่จริง ถ้าเขาทอย6แล้วได้ก็ต้องยอมไหมเขาทอย6ได้นะ โหโค้งโคตรไม่พักดีกับเราเลยโค้งเนี่ย ต้องซื้อคู่ขี้ไปจบแล้วล่ะ เขาเลือกที่จะวัดนะ ดวงเข้าข้างโชคเข้าข้างเราครับ แต่เขาต้องดึงออกมาก่อนแหละนะ เหนืออื่นใดเขาต้องดึงออกมาก่อน โอ้ไม่ล่วงด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไงก็เป็นเทิร์นของเราอยู่ ถือว่าวันนี้ดวงเข้าข้างเราอยู่ บินลูกบิน บินจะลูกพ่อ ลูกพ่อพ่อสันพ่อขอร้อง โอ้ไม่บินมาอะไรวะ มันจะไม่บินเลยก็เกินไปนะ มันหลายรอบอะนะ อย่าแม่เหล็กนะเว้ย โอ้แม่เหล็กตลอดเลยว่ะ ต้องซื้อสั่นว่ะ โอ้ ไม่ร่วงอีกแล้วสัตว์เรา ตายได้นะเนี่ยแบบเนี้ย ต้องบินน่ะเท่านั้นนะต้องบินน่ะ เออ บินหน่อยลูก หัดบินแล้วบ้างลูก หัดบินให้พ่อซะบ้าง ตื่นขึ้นมาแล้ว ยอมเราเถอะเราขอร้องเราขอบคุณเราขอโทษยอมเราเถอะนะ เออเบิ้ลเข้าไปลงคุกไป ยังไม่ลงอีกเหรอ ทำไมมันตายยากตายเย็นจังวะ เออจงคุกสักที โอ้เกือบแต่ก็จะได้ ซื้อ เออ โอ้ ชีวิตของเรา ช่างระทมเหลือเกินชีวิตของเรา โอ้ คือที่จริงอะเราก็แค่แบบกี่นาทีละ คือเราก็แค่แบบอ่อนให้ไปเฉยๆแค่นั้นแหละคือเราก็แค่ทำท่าลุ้นไปเฉยๆคนเหมือนเอมินอีกอะ <laughs> นี่เรารู้แล้วมันต้องบินออกมันไม่บินมาหลายตาแล้วเรารู้อยู่แล้ว มีรางวัลล็อกอินอะไรให้เราไหม ไม่มีป่ะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อว่าบางทีนะเพื่อเวลาเราลงคลิปเราได้เจอ กันก่อนใครแล้วก็ได้ดูกันก่อนใครนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ